ไม่มีใครมานั่งดิฟหรอกว่าความชันของเอ่อบริเวณนี้ของสะพานแขวนเท่าไหร่ แต่ว่าจุดสำคัญที่ที่ผมอยากจะบอกก็คือ ตัวคณิตศาสตร์เนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยคิดซับซ้อน คิดในสิ่งที่เป็นระบบได้
ล่าสุดมีผลวิจัยเรื่องผลสัมฤทธิ์ของการเรียนคณิตศาสตร์ออกมาค่ะ ว่าเด็กไทยของเราอยู่ในเกณฑ์ต่ำกว่ามาตรฐานโลก ทั้งๆที่ชั่วโมงเรียนเนี่ยก็มากเป็นอันดับสองของโลกด้วยซ้ำนะคะ อาจจะเพราะว่าเนื้อหาที่ยากเกินไป หรือเรียนแล้วไม่รู้จะเอาไปใช้ประโยชน์อะไร คงทำให้เด็กๆหลายๆคนมองคณิตศาสตร์เป็นเหมือนยาขมไปเลยก็ได้ แต่อย่าว่าแต่เด็กวัยเรียนเลยค่ะเมื่อพูดถึงวิชานี้ขึ้นมาทีไร ก็ทำเอาผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ย บางคนแอบเบ้ปากอยู่ในใจเหมือนกัน แต่มันมีเหตุผลอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเกลียดนี้ วันนี้เราไปหาคำตอบมาให้แล้วค่ะ กับอัตนัย The Storyline
ถ้าผมขออ้างถึงหลักสูตรนะครับ ซึ่งหลักสูตรคณิตศาสตร์ของประเทศเราเนี่ย เอ่อ เวลาที่เขากำหนด ตัวบ่งชี้ออกมานะครับ สมัยก่อนเนี่ย สมัยยุคที่มันเป็นสปช สลน เอ่อ คศูนย์หนึ่งหนึ่ง คศูนย์หนึ่งสอง อะไรอย่างเงี้ย จนมายุคปัจจุบันที่เป็นวิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็มี เอ่อ แยกเป็นสาระอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆแล้วมันวนกัน เนื้อหามันก็วนกันนะ มันก็ต้อง อันนี้ก็ต้องเรียนบวกก่อน จากนั้นก็จะเป็นเป็นพหุนาม เป็น x x y y เป็นเลขาคณิตอะไรอย่างเงี้ย ผมก็มองว่า มันเหมือนกัน เพียงแต่ว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไป คือหลักสูตรไม่ใช่ไม่ปรับตัว แต่คณิตศาสตร์อ่ะมันยังคงเดิม ความเป็นเลข ความเป็นพีชคณิต ความเป็นเลขาคณิต เลขาคณิตมันก็มีทรงกลม ทรงกรวย ทรงกระบอก มันไม่มีทรงใหม่เพิ่มมาจากตั้งแต่ไหนแต่ไร เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนื้อหามันก็ยังคงต้องพูดแบบนี้อยู่ เอ่อ จริงๆแล้วมันไม่ได้ผิดนะ แต่ผมมองว่า เอ่อ มันเป็น มันเป็นแฟกต์ มันเป็นความจริงที่มัน มันเคยเป็นนะครับ ผมขอยกตัวอย่างเงี้ย น้องๆเคยเรียนเรื่องพีทาโกรัสป่ะ เออ ไอ้อีสามเหลี่ยมมุมฉาก เออ ไอ้สามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ย มันบอกว่าไอ้ด้านตรงสามเหลี่ยมในธรรมชาติเนี่ย ด้านตรงข้ามมุมฉากแม่งยาวสุด ถูกป่ะ มันยาวสุด แล้วก็ด้านประกอบมุมฉากมันก็จะสั้น เขาก็บอกว่าไอ้ด้าน ไอ้ ไอ้ ไอ้ด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ย พอมันจับมายกกำลังสองมาคูณกันสองครั้ง มันก็เท่ากับไอ้ด้านสองอันนี้คูณกันสองครั้งแล้วบวกกัน ไอ้ ไอ้ของพีทาโกรัสเนี่ย แม่งเกิดก่อนคริสตศักราชอีก แล้ววันนี้มเด็กมสองยังเรียนอยู่ มันก็เลยเป็นอย่างเงี้ยครับ ครับ ผมว่า อันนี้เข้าใจผิดมากๆเลย วิชาคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าเน้นท่องจำอ่ะจะทำโจทย์ปัญหาที่เปลี่ยนไปไม่ได้ โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์ตัวเลขมีตั้งตั้งเยอะตั้งแยะพอเขาเอามาเอาเอามาสร้างสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยตัวเลขเยอะแยะมากเลยการที่เราจะ แก้ปัญหาตัวเลขที่มันเปลี่ยนไปมากๆเยอะแยะเยอะแยะมากๆเนี่ยเราต้องมีความเข้าใจก่อนไม่ใช่ความจำอย่างต่ำๆคือต้องเข้าใจว่ามันว่ามันดำเนินการยังไงเงื่อนไขมันเป็นยังไงมันมันทำยังไง มันถึงจะทำอย่างอื่นได้ไม่งั้นคนเราก็จะจำไปตลอดผม ว่าคณิตศาสตร์เนี่ยตอนที่จำเนี่ย จำจริงๆเนี่ยมันมีจำสองอย่าง จำอย่างแรกคือจำสูตรคูณจำได้ไหมครับทุกคน เออสองหนึ่งสองสองสองสี่อะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นจะจำอันแรกจำอีกแบบนึงก็คือจำสูตร ผมมองว่ามีมีมีจำแค่นี้เอง นอกนั้นเนี่ยพอเราเข้าใจสูตรเราเราเราจำสูตรได้แล้วปุ๊บเราเอาจุดสูตรไปใช้ได้ละมันก็จะมันก็จะไปได้เรื่อยๆเลยมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นความเข้าใจ ถ้าเด็กในยุคปัจจุบัน ก็จะ ก็จะประมาณเนี้ยเออเพราะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมัน มันเรียนยากใช่ไหมเราทุกคนเนี่ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยไม่เห็นต้องมาใช้ในชีวิตชีวิตประจำวันเลยซึ่งผมก็บอกว่าจริง จริงแน่ๆเออมันไม่มีใครมาอยู่ดีๆมานั่งเห็น สะพานแขวนแล้วมานั่ง integrate ว่า เออใต้สะพานแขวนมีพื้นที่เท่าไหร่ <laughs> ไม่มีใครมานั่ง diff หรอกว่าความชันของเอ่อบริเวณนี้ของสะพานแขวนเท่าไหร่แต่ว่าจุดสำคัญที่ที่ผมอยากจะบอกก็คือ ตัวคณิตศาสตร์เนี่ยมันสามารถทำให้ทำให้เราเนี่ย คิดซับซ้อน คิดในสิ่งที่เป็นระบบได้ คิดในวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยมันจะมี part หนึ่งชื่อ part วิชาชื่อ part ตรรกศาสตร์ ผมยกตัวอย่างนะตรรกศาสตร์เนี่ยมันมันพูดถึงความเป็นเหตุเป็นผล เป็นมันเป็นที่มาของศาสตร์ในเชิงเชิงที่มันไม่ใช่คณิตศาสตร์หลายอย่างนะอ่าอย่างแบบถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะต้องเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่ทำอย่างนี้มันก็จะไม่ไม่เป็นอย่างนี้คณิตศาสตร์อันนี้มันอยู่ในวิชาคณิตศาสตร์ของของบ้านเรานะซึ่งตรงนี้ต่างประเทศไม่มี ถ้าจะตอบผมขอมองย้อนไปที่หลักสูตร หลักสูตรไทยเนี่ยถ้าสังเกตนะครับคุณครูคุณครูคณิตศาสตร์เนี่ยหรือคุณครูหลายๆวิชาเนี่ยนะครับจะเห็นว่า หลักสูตรไทยเนี่ยเขาจะแยกเป็น เค พี เอ นะรู้รู้ใช่ไหมฮะก็จะมี knowledge ใช่ไหม process แล้วก็ attitude แต่สิงคโปร์เนี่ยเขามีอีกด้านหนึ่งโผล่ขึ้นมา เราเขาเขาเรียกว่าด้านที่เป็น meta cognition คือถูกกำหนดมาตั้งแต่ตอนเมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ซึ่ง meta cognition เนี่ยภาษาไทยเนี่ยมันแปลว่า อภิปัญญา ถ้าแปลถ้าแปลเป็นศัพท์วิชาการนะอภิปัญญาอภิปัญญาคืออะไรอภิปัญญาสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ของสิงคโปร์เนี่ยถ้าได้ดูดีๆเนี่ยมันคือการเอาความรู้คณิตศาสตร์เนี่ย ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเวลาแก้โจทย์ปัญหาหนึ่งโจทย์เด็กไทยจะถูกสอนว่า เขียนวิธีทำและเขียนสองเส้น เขียนประโยคสัญลักษณ์มีเครื่องหมายเท่ากับแล้วก็สี่เหลี่ยมเคยเคยเรียนใช่ไหม เออแล้วก็สุดท้ายต้องจบด้วยอะไรนะ เลขไทยปะ เออมีเลขไทย ของสิงคโปร์เนี่ยเขาจะไม่ไม่ได้บอกว่าต้องเป็นเขียนขั้นนี้ขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามเขาจะปล่อยอิสระให้นักเรียนคิด โดยที่ใน ในระดับชั้นเล็กๆเนี่ย เด็กประถมเนี่ยคุณครูเขาจะโอเคเขาเขาจะเขาจะจูงเราเหมือนกับว่าให้ให้ให้ทำตาม step พอเริ่มเป็นประถมปลายเนี่ยเขาจะเริ่มปล่อย ให้เด็กนักเรียนเนี่ยเขารู้ว่าเอ้ยไอ้แบบเนี้ยถ้าทำตามที่ครูบอกเนี่ยอาจจะยากสำหรับเขาเขามีวิธีอื่น ในการแก้ปัญหานี้เขาก็เลย สนับสนุนเหมือนทำทำตัวเป็นโค้ชอะเออวิธีนี้ดีนะลูกถ้าหนูอ่ะแต่ว่าวิธีนี้อาจจะดีกว่านะ อืมมันก็จะแบบเปลี่ยนไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่า เออก็ก็ไม่อยากจะพูดเชิงลบ ก็คือ คณิตศาสตร์ของประเทศไทยเนี่ยเราชอบเน้นให้นักเรียนเนี่ยทำตามเป๊ะเป๊ะเป๊ะ ถ้าผิดโอ๊ยอันน้องนี้เลขห้าเขียนไม่สวยเลยไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยเคยเคยเจอผมว่าหลายคนเคยเจอเขียนไม่ไม่ทำตาม step เขาแต่คำตอบถูกบางทีไม่ให้แต่สิงคโปร์เนี่ยเขาจะเน้นให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้มีการคิดที่หลากหลายใช้วิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหาซึ่งตรงนั้นมันก็ขมวดมาจากมามาถึงคำว่า metacognition ครับ ผมว่ายัง คณิตศาสตร์ที่ควรจะเป็น ควรจะควรจะมุ่งเน้นให้เด็กนักเรียนเนี่ยเขาเห็นเลยว่าก่อนจะเรียนเนี่ย บทเนี้ยทำอะไรได้ ในหัวข้อนี้ทำอะไรได้ โดยส่วนใหญ่ ผมผมเชื่อว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่เนี่ยบทที่มันเป็น abstract มากๆที่เป็นเห็นเห็นว่ามันเป็น x เป็น y เป็นมีแต่ตัวแปรไม่เห็นมีโจทย์ปัญหาเลยเลยคุณครูก็จะแบบบอกให้แบบอย่างนี้มันคืออย่างนี้ นักเรียนเวลาเรียนไปไม่ได้เห็นเลยว่า จะเอาไปใช้ทำอะไร ได้ทั้งที่มันใช้ทำอะไรได้ แต่เขาไม่ได้พลิกมุมนั้นขึ้นมาพูดตั้งแต่ตอนต้น เพราะว่าถ้าพูดทำศาสตร์การสอนเนี่ยการ engage การ engage คือการดึงดึงความสนใจนักเรียนนะผมว่าสำคัญสุดๆคือถ้านักเรียนสนมีความสนใจแล้วอ่ะ ก็อยากเรียน อืม ผมมองว่าทุกวันนี้ตัวหลักสูตรผมไม่ผิด หลักสูตรเป็นอย่างนี้แต่คุณครูอาจจะต้องเอ่อให้เด็กทำให้เด็กนักเรียนเห็นความสำคัญแล้วก็รู้ว่าเด็กสามารถใช้อะไรในชีวิตประจำวันได้ ครับ ที่แน่ๆเลยคือการซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต สมมติของเหมือนเหมือนกันมีสองไซส์ ไซส์อันหนึ่งไซส์ใหญ่ราคาหนึ่งไซส์เล็ก อีกราคาหนึ่งแต่เราต้องใช้ไซส์เล็กหลายๆอัน เราจะซื้อไซส์เล็ก หรือไซส์ใหญ่ดี แบบเนี้ยบางคนก็จะคิดว่าโหไซส์ใหญ่ต้องถูกกว่าแน่ แต่ถ้าคุณคำนวณออกมาจริงๆแล้วเนี่ย มันอาจจะไซส์เล็กหลายๆอันอาจจะเป็นไงกว่า ถูกกว่าก็เป็นได้ มันมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ผมขอตัวอย่างอย่างหนึ่ง สมัยก่อนเนี่ยผมไปซื้อเสื้อเสื้อผ้าที่ประตูน้ำ อืม อ่าเขาก็บอกว่าถ้าซื้อหนึ่งตัวเนี่ย ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อหนึ่งตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ลองนึกนะ ถ้าผม ตอนนี้ผมซื้อตัวนี้หนึ่งตัว สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมอยากได้สามตัว ผมซื้อทีเดียวสามตัวแล้วมันลด สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ผมซื้อหนึ่งตัว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอีกผมมาซื้อหนึ่งตัวอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมมาซื้อหนึ่งตัวอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ย คิดว่ามันเท่ากันไหม เท่านะ เห็นปะ จริง เท่านะ นี่แหละ แต่ก่อนเนี่ยผมผมไม่รู้ เครื่องคิดเลขอ่ะ มันตัดสินอะไรแทนเราไม่ได้ อย่างเหตุการณ์เมื่อกี้ ที่จะซื้อบางทีเราไม่ได้สนใจเรื่องเงินนะ เราสนใจเรื่องความพร้อมในการจ่าย เครื่องคิดเลขมันช่วยเราคำนวณ แน่นอนการคำนวณเป็นหัวใจสำคัญของคณิตศาสตร์ แต่คณิตศาสตร์ทำให้เราคิดเป็นระบบ คณิตศาสตร์ทำให้เรามีการตัดสินใจที่ดี คณิตศาสตร์ทำให้เราเอ่อมีตรรกะ มีเหตุมีผลที่ดี อันนี้คือหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งของวิชาคณิตศาสตร์